ยากำลังภายในเป็นของข้า ข้าจะฆ่าพวกเจ้าซะ ถ้าพวกเจ้าคิดจะขโมยมัน พวกเขาต้องการกลับคำพูดงั้นเหรอ เจ้าพวกโจรโลภ พวกมันแก้เชือกออกได้ง่ายดาย ข้าไม่น่าเชื่อใจพวกมันเลย เดี๋ยวก่อน ท่านเข้าใจผิดแล้ว พวกเราแค่จะถามท่านว่าท่านต้องการราชาหมาป่าลมหรือไม่ หรือท่านต้องการเจ้าส่วนนั้น ใช่ พวกเราทำงานมาทั้งคืนแล้ว เป็นเรื่องปกติที่เราจะได้รับเงิน ใช่ใช่เราจำเป็นต้องได้รับเงิน เจ้าต้องการส่วนนี้งั้นเหรอ น่าขยะแขยงชะมัด ฝ่าบาท เราไม่เหมือนท่านนะ ท่านมีอาวุธที่น่าทึ่ง แต่เราไม่มีอาวุธอะไรเลยด้วยซ้ำ เหมือนพวกเราเปลือยเปล่าอยู่ภายในหุบเขาสายลม ใช่ อาวุธของเราพังไปแล้วพอท่าน แม่นาง ถ้าท่านไม่ต้องการชิ้นส่วนนั้นล่ะก็ เราจะขอรับมันไปแลกเป็นเงินได้หรือไม่ ใช่ แล้วเราก็จะสามารถหาซื้ออาวุธได้ ลามก ทุเรศสิ้นดี เฮ้หุบปากซะ มันแย่มากที่มาพูดเรื่องนี้ต่อหน้าผู้หญิง เจ้าพวกนี้งี่เง่าชะมัดเลย เราหยุดพูดไม่ได้ มันมีค่าจริงๆ และอีกอย่าง ข้า ข้าชอบมันมาก เดี๋ยวนะ พวกเขาแปลกไป แน่นอน ข้าก็ชอบมันเหมือนกัน ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่ง ช่างมีเสน่ห์จริงๆ ข้ารู้สึกร้อนๆแปลกๆ เจ้าวางยาข้างั้นเหรอ เทคนิคดอกบัวน้ำแข็ง ระบบ ข้าต้องการเลื่อนขั้นเป็นปรมาจารย์เดี๋ยวนี้ ป้องกัน ที่เขาได้รับการเลื่อนขั้นในช่วงวิกฤตเช่นนี้ เขามีเจตนาชั่วร้ายตั้งแต่แรกสินะ เจ้ามันโจรสารเลว ข้าน่าจะฆ่าเจ้าตั้งแต่แรกก่อนที่เจ้าจะวางยาข้า <coughs> ทำไมเจ้าถึงยังกระอักเลือดอยู่อีกล่ะ เลือดของเจ้าใกล้จะหมดแล้วนะ หมายความว่ายังไง นี่เจ้ากำลังใส่ร้ายข้าอยู่นะ ข้าต้องการ ยักษ์ตัวนี้ นั่นมันของข้านะ นอกจากนี้เจ้าเห็นใครเอายาให้กับพวกเขาหรือเปล่าล่ะ พวกเขาเป็นผู้ชายบริสุทธิ์ เจ้ารอข้าเล่นอยู่หรือไง เอ้ย หลายๆคนอยากจะบรรลุเป้าหมาย ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม หากเจ้าเป็นคนชั่วร้าย เจ้าก็จะสามารถทำทุกอย่างเพื่อตัวเองได้ สิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็เพียงเพื่อปกปิดความจริง เจ้าไม่จำเป็นต้องปิดบังความจริงในสถานการณ์ตอนนี้หรอกนะ ทำไมข้าถึงไม่ตัดสินใจฆ่าเจ้าตั้งแต่แรก ตอนนี้ข้าไม่มีแรงที่จะปลิดชีพตัวเองด้วยซ้ำ ให้ตายเถอะ เจ้าทำให้ข้าปวดหัวจริงๆ ข้าต้องดื่มน้ำพุวิเศษเลเวลสามหนึ่งขวดก่อน ทำไมพวกเขาถึงไม่ฟังข้าให้ดีล่ะ เจ้าพวกนี้ชอบคิดไปเองจริงๆ ดื่มมันซะและระวังตัวด้วย พวกเขาแปลกไปจริงๆ เจ้ายักษ์ที่รักของข้า เจ้าพวกนี้มันน่ารำคาญจริงๆ ข้าอยากกลับภูเขาตอนนี้เลย พวกเจ้าจะอยากได้เจ้านั่นไปเพื่ออะไรเนี่ย โฮส คุณเหลือเงินเพียงสามเหรียญเท่านั้น คุณต้องหาเงินโดยเร็วที่สุด ข้าใช้เงินไปกับการต่อสู้กับเจ้าหมีดินนั้น ต้องรีบกลับไปหาเงินแล้วสิ ไม่มีเงินก็เหมือนไม่มีความปลอดภัยเช่นกัน มาเถอะแม่นาง ดื่มน้ำก่อน เออ เจ้ากำลังจะทำอะไรนะ เจ้ายังต้องการเพิ่มยาอย่างอื่นด้วยงั้นเหรอ เจ้ามันเลวยิ่งกว่าสัตว์ร้าย ข้าเล้งชิซือแห่งนิกายวังศักดิ์สิทธิ์ดอกบัวน้ำแข็ง ขอสาบานว่าจะฆ่าแกให้ได้ นี่เป็นขวดสุดท้ายแล้ว ข้าไม่มีเงินพอที่จะซื้อเพิ่มแล้วนะ ข้าเจตนาดีแต่กลับโดนว่าร้าย ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย แต่นางอยากจะฆ่าข้างั้นเหรอ เจ้าไม่ต้องกังวลว่าข้าจะทำอะไรเจ้าหรอก ก็ได้ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ข้าสาบานว่าข้าจะไม่ช่วยเจ้าอีกแล้ว ถ้าเจ้าขอร้องให้ข้าช่วย เจ้าก็จะไม่ได้รับโอกาสนั้นอีก เฮ้ย ลาก่อน ขอให้เจ้าโชคดีละกัน นี่เขาไม่ได้เป็นคนวางยาข้าจริงๆงั้นเหรอ ไปกันเถอะ น้องสามของพวกเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะ น้องสาม ปล่อยข้านะ เจ้ายักษ์ที่รักของข้า <laughs> เหลงชิสือ ผลของยาลักษ์ที่ข้าทำเองเป็นยังไงบ้าง อู่เทียน ผู้นำคนใหม่ของนิกายเหอหวน เหลงชิสือ พรหมจารีศักดิ์สิทธิ์จากวังดอกบัวน้ำแข็ง การถูกกลุ่มโจรสกปรกย่ำยีเป็นเช่นไรบ้าง เจ้าต้องการให้ข้าช่วยเจ้าหรือไม่ อย่าหยุดข้า มันคือยักษ์ที่รักของข้า ทำไมพวกเขาถึงยืนอยู่ที่นั่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะ เจ้าหัวโล้นคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่นะ โอ้ข้าอยากจะอ้วก โอ้ น่าขายหน้าจริงๆเลย เอาน้ำพุวิเศษให้เจ้าหัวโล้นดื่มเดี๋ยวนี้ มีของสวยงามอยู่ตรงหน้า แต่ทำไมพวกโจรถึงมารวมตัวกันรอบๆของพวกนั้น และอาเจียนมันออกมา ข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันขอรับ สูตรถูกขโมยไปจากผู้อาวุโสใหญ่ ดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาขอรับ แต่ข้าได้ยินมาว่าผู้อาวุโสใหญ่มีงานอดิเรกพิเศษบางอย่าง บางทีมันอาจจะจริงก็ได้นะ ในที่สุดนางก็ใช้เทคนิคการแช่แข็งด้วยเปลวเพลิง มันสามารถใช้ได้เพียงวันละครั้งเท่านั้น และนางจะได้รับผลกระทบที่ตามมา อย่าเสียเวลาไปฆ่าพวกโจรเดี๋ยวนี้ ข้าต้องกำจัดเหลงชิสือ อย่างโหดร้ายที่สุด ข้าไม่สนหรอกนะว่าเจ้าล้างพิษยังไง ผลลัพธ์ไม่ใช่แบบที่ข้าคาดหวังเอาไว้ งั้นพวกเจ้าก็ไม่จำเป็น ที่จะอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไป ไปลงนรกซะ เยอะ ดาบของข้าหักงั้นเหรอ?